มาแล้วจ้า ญาญ่าแกงไตปลาแห้ง มีขายแล้วที่หาดชะอำ อร่อยกับรสชาติของไตปลาแห้งสูตรปักษ์ใต้ขนานแท้ คัดสรรเนื้อปลาคุณภาพ เครื่องแกงแน่นๆ หอมอร่อย ใครได้ลองต้องติดใจ ทำกันสดๆ ใหม่ๆ ส่งให้ลูกค้าทุกวันตามออเดอร์ เพิ่มรสชาติความอร่อยให้กับทุกมื้ออาหารของคุณ ด้วยญาญ่าแกงไตปลาแห้ง เจ้าของเดียวกับญาญ่าไก่ทอดหาดใหญ่ จะสั่งไว้ทานเอง หรือเป็นของฝากจากหาดชะอำก็อร่อยคุ้มค่า น่าประทับใจในทุกโอกาส ติดต่อสั่งซื้อยาย่าแกงไตปลาแห้งได้ ผ่านช่องทางออนไลน์ หรือโทรหาเราที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง สี่ ห้า เก้า สอง เก้า ยาย่าแกงไตปลาแห้ง ของกินถูกปากของฝากถูกใจ มื้อไหนๆก็ลงตัว